ขอบพระคุณคุณแม่ระดานะคะ แม่ระดาเหมาไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวเล็กน่ารักมีแคลเซียมสูงนะคะปลาแดดเดียว
ซ้ำๆ
500 บาทนะคะ แม่ระดาเคยกินแล้วนะคะ แม่ระดาบอกว่าอร่อยมากค่ะนี่นะสะอาดสะอาด
ค่ะสะอาดอยู่แล้วต้องเอาตัวใหญ่ตัวน้อยให้ล่อน
นี่แหละนี่แหละด้วยกัน500เลย เอาใส่สิคะคุณแม่
อ๋อ
500 บาทจ้า
คุณค่ะ
เออคุณแม่ระดาเอา500เลยจ้านะคะ
100ขอบพระคุณมากนะคะ 200
300 400 500นะคะ แม่ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วนะคะ ทอดแล้วก็อร่อยมากๆ ไม่ดำจ้า
200แม่ไม่ได้ใส่ค่ะไม่ค่ะไม่ใส่เอาทอดแล้วมันจะพุมันจะเหมือนคำว่าฟอง
ปะข้าวใหม่ปลามันปลามันมากๆเลย
ใส่ สาธุขอให้แม่ตาสุขภาพแข็งแรงนะคะโชคดีนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อร่อยนะแม่ทำสะอาดอยู่เด้อสาธุขอที่มาอุดหนุน
แม่ระดาเคยกินแล้วแม่ระดาบอกว่าติดใจ
โอ้สาธุการ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณเด้อนะจ๊ะ